โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่เอสจะมาสอนวิธีพับอีกาสวยๆแบบนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ในวันนี้ก็มีกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่น และก็ดินสอหนึ่งแท่งนะครับ ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โอเค ขั้นตอนแรกให้เราพับเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆรีดนะครับ โอเค พอรีดเสร็จแล้วก็ก็ฉีกกระดาษตรงที่เหลือออกได้เลยนะครับ ให้เราพับเป็นแบบนี้นะครับ พับเป็นสามเหลี่ยมอีกรอบหนึ่งแบบนี้ อ่า เรียบร้อย ก็ให้เปิดมา นี้ จะเห็นว่ามีรอยพับตรงนี้นะครับ ให้เราพับ ให้มาให้ขอบนี้ตรงกับรอยพับได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็รีดนะครับ ทำทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วค่อยรีบนะครับ แบบนี้ โอเค เรียบร้อย ขั้นตอนต่อมาให้เราเปิดมาแบบนี้นะครับ และให้เราสังเกตจะมีรูตรงนี้นะครับ ให้เราเปิดมาตรงนี้นะครับ แล้วเอาขอบตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณหน้าตาแบบนี้ แล้วก็พลิกกระดาษมาด้านนี้นะครับ แล้วก็ทำแบบเมื่อกี้เลยครับ เอาขอบตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะดูเหมือนยากนะครับ แต่ว่าถ้าทำจริงก็ไม่ได้ยากอะไรมากหรอกนะครับ ง่ายๆ อืม โอเค แบบนี้ เสร็จเรียบร้อย ให้เราพับตรงนี้ขึ้นมานะครับ เข้าตรงกลางเลย ทั้งสองด้านนั่นเลยนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ไปพับอีกด้าน ด้านหลังก็ทำเหมือนกันนะครับ โอเค นี้เรียบร้อย โอเค ถ้าเราได้แบบนี้แล้วให้เราพับตรงนี้มานะครับ อ่า เห็นนี้แล้วก็ค่อยๆรีดนะครับ ก็เปิดออกมา เห็นว่าจะมีช่องว่างตรงนี้นะครับ ให้เราเปิดขึ้นมาได้เลย แบบนี้ อ่า นี่นะครับ แล้วก็พับตรงด้านข้างเข้ามาเลยนะครับ แบบนี้ ทั้งสองข้างเลยนะครับ แบบนี้ครับ อ่านี่เห็นไหม ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย แล้วก็พลิกด้านด้านหลังนะครับ แล้วก็เปิดออกมาแบบเหมือนด้านนั้นเลยนะครับ แล้วก็เปิดด้านในนี้ออกมา แล้วก็ยกขึ้นแบบเหมือน ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็พับเข้าด้านในทั้งสองข้างนี้เลย นี่นะครับ นี่จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ ขั้นตอนต่อมาให้เราพับลง จะเห็นอันนี้นะครับ ให้เราพับลงเหมือนกัน พับลงแบบนี้ นะครับ แบบนี้ แล้วพลิกมาด้านหน้า ให้เราพับมาสักครึ่งหนึ่งนะครับ แบบนี้ พับครึ่งหนึ่ง ทั้งสองข้างนะครับ สามเหลี่ยมแบบนี้ ครึ่งหนึ่ง อ่า แบบนี้ พยายามให้มันเท่าๆกันนะครับ จะได้ไม่เป็นหาตอนตั้ง อ่า แบบนี้ เสร็จแล้วให้เราเปิด
เปิดมาด้านข้างแบบนี้นะครับ แบบนี้ อ่าให้พับออกมาด้านข้างแบบนี้นะครับ นี่นี้ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย ก็ให้ปิดกระดาษลงนะครับ แบบนี้ อ่า นี้ ต่อมาให้เราพับหัวของนกนะครับ แบบนี้ เข้ามาเลยนะครับ นี่แบบนี้ พับลงมาสักครึ่งหนึ่งก็ได้แล้วนะครับ ให้เอาอยู่ไม่ให้หัวมันไม่ใหญ่มากหรือเล็กมากนะครับ นี้ อ่า ก็ได้ลูกนกมาแล้วนะครับ แล้วก็เอาดินสอที่เรามีนะครับ วาดลูกตาให้มันได้เลย ลูกตานั้นจะแล้วแต่คนจะวาดเลยนะครับ พี่จะวาดแบบนี้ อ่าเหมือนอีกาปกติเลยนะครับ นี่แบบนี้ ถ้าเห็นเป็นอีกาสาวก็สามารถเติมขนตาแบบนี้ใส่ได้เลย เรียบร้อยนะครับ กาสวยๆของเราเนาะ ก็จะได้รูปทรงแบบนี้ เราสามารถเอามือวางตรงนี้ มันก็สามารถตั้งได้เลยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กด กระดิ่งให้ด้วยนะ แล้วพี่จะทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ไว้สอนน้องๆอีก แล้วอยากให้พี่สอนอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ